สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ วิธีการขอขมาบิดามารดานะคะ หรือการขอขมาคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ พูดถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ท่านก็เปรียบเสมือนพระในบ้านนะคะ หรือท่านก็เป็นดั่งพระอรหันต์ของลูกนะคะ ลูกคนใดนะคะที่ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางการกระทำทางกาย วาจา ใจนะคะ ก็เป็นการสร้างบาปนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรที่จะมาหาวิธีการที่จะไปขอขมาท่านนะคะ เพื่อให้ท่านอโหสิกรรมให้เรากับสิ่งที่เราได้ล่วงเกินท่านไป ด้วยกายวาจาใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสิ่งที่เราตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ เพื่อให้ท่านอโหสิกรรมให้เรา แล้วเป็นโอกาสดีนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านนะคะได้อวยพรให้ชีวิตของเรานะคะ ได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ แล้วอุปกรณ์หรือว่าวิธีการที่เราจะขอขมาบิดามารดามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ หนึ่ง ธูปสำหรับจุดกลางแจ้งนะคะ ห้าดอกหรือ สิบหก ดอกก็ได้นะคะ สอง ธูปเทียนแพหนึ่งชุด สาม มาลัยหนึ่งพวง สี่ ซองใส่เงิน ซองใส่เงินนะคะ เราจะสามารถใส่หลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแล้วแต่เราเลยนะคะ ห้า ภาชนะสำหรับใส่น้ำล้างเท้าของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ และภาชนะสำหรับรองน้ำล้างเท้าเวลาที่เราล้างเท้าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมผ้าสำหรับเช็ดเท้าของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการขอขมานะคะ ให้เราจุดธูปกลางแจ้ง ตามที่บอกไปนะคะ ก็คือ ห้า ดอกหรือ สิบหก ดอกนะคะ ห้า ดอกก็จะจุดแทนเทพในทิศทั้งสี่นะคะ และทิศเบื้องบนนะคะ หรือ สิบหก ดอกนะคะ จะจุดแทนเทพชั้นครูนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าตามนี้เลยนะคะ ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชาแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระธรรมและพระสงฆ์ วันนี้ ข้าพเจ้า มีความตั้งใจจะทำพิธี กราบขอขมาอโหสิกรรม ต่อบิดามารดา ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ได้โปรดดลบันดาล ให้การขอขมากรรมในครั้งนี้ จงบรรลุผลสำเร็จ ตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ และที่สถิตณทิพยสถานวิมานเลิศทั้งหลาย แม่พระธรณี แม่พระคงคา พญายมราช พระพรหมเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้เวลานี้ ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำพิธี ขอขมาอโหสิกรรมแก่บิดามารดา ขอท่านได้เป็นสักขีพยาน ในกรรมครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 ค่ะ หลังจากที่เราได้กล่าวคำอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว และจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ มานั่งบนโซฟาหรือนั่งบนเก้าอี้ที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ในระหว่างที่เราล้างเท้าของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เราก็สามารถอวยพรขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เมื่อเราล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเช็ดด้วยผ้าสะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรานะคะ ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านแล้วนะคะ เราก็ถือธูปเทียนแพพร้อมมาลัยนะคะ แล้วก็คุกเข่าต่อหน้าท่านนะคะ พร้อมกับให้กล่าวคำขอขมาตามนี้เลยนะคะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ลูกได้เคยกระทำล่วงเกินต่อบิดามารดา ด้วยการกระทำทางกายก็ดี ด้วยการกระทำทางวาจาก็ดี ด้วยการกระทำทางใจก็ดี อันเป็นเหตุให้พ่อกับแม่ เจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจ ทุกข์ใจ ร้องไห้เสียน้ำตา ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ทั้งที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี ทั้งที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ทั้งในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดี บัดนี้เวลานี้ ลูกสำนึกผิดแล้ว จึงกราบขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ทำล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ขอให้บิดามารดา ได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้นแก่ลูกคนนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
กราบตัวหนึ่งให้ได้เงินคำมาสร้างบ้านสร้างเรือนได้เงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กราบครั้งที่สองกราบครั้งที่สามให้เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าทุกข์อย่าจน ให้ร่ำร่ำรวยรวย ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังชื่อว่าพ้อยไฟสังกายามีมาตองให้เงินทองไหลล้นเกินคนในโลกความสุขสุขห่างเว้น เว้นหายยามีสาธุเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีชัย อ่า
อืมมันจะโศกนะเบิดปีเลย
จากนั้นนะคะเมื่อคุณพ่อคุณแม่ให้พรเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ